สวัสดีครับพบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ สิบสอง กันยายน เวลาอัดก็ประมาณ หกโมงห้าสิบ นะครับ มาดูใน Time Frame Day กัน เมื่อวานมีข่าวก็ยังไม่ไปไหนนะครับ เพราะว่าก็ตัวเลขไม่ได้เฟ้อมากนะ ก็เป็นการเหมือนกับกึ่งๆยืนยันว่ายังคงลดดอกได้ปกติอยู่นะครับ ราคาก็แกว่งอยู่ในที่เนาะมันมี sideway up ไปนิดหนึ่ง ดูใน Time Frame Day มัน sideway มาหลายวันแล้วนะครับ จากแท่งเขียวนี้เนาะที่เราวิเคราะห์กันว่ามันเป็น fair value gap แล้วก็แท่ง rejection เนี่ยจริงๆมันควรจะย่อนะ จากแท่งนี้มันควรจะย่อแต่ว่ามันขึ้นมาแรงเนาะก็อาศัยพักตัวก่อน ทีนี้มันพักตัวเป็นยังไงมันค่อนข้างเอียงไปทางขึ้นเนาะเนาะมันพยายามจะขึ้นนะทำ high ทำ high เนาะก็ดูดูฝั่งขึ้นจะยังได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งที่ต้องวิเคราะห์ก็คือมันย่อน้อยมากนะครับถ้าเทียบกันกับสัดส่วนที่ขึ้นมายังลงไปไม่ถึง ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเรามองว่า สามห้าเก้าศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญเนาะย่อประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ก็น่าจะเด้งนะครับ แต่มันมันควรย่อให้เราบ้างนะ แต่ว่า มันยังไม่ย่อนะครับมาดูใน time frame เล็กบ้างนะ ในชั่วโมง ในชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นภาพ เออมันจะเอียงไปในทางเป็น sideway แล้วเนาะ เพราะว่ามีการ change of character มีการ confirmation ด้วยการ B O S แต่ว่าเนี่ยมันเด้งแรงเนาะ คือ high low high ถ้าเอา idea wave มาผมจะมองแบบนี้เนาะ ผมจะมองว่ามันเป็น A B C แล้วก็ rebound เป็น X wave เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องมา A B C อีกรอบหนึ่ง ผมก็ตีความต่อไปว่ามีโอกาสที่มันจะพักตัวต่อ เป็นรูปทรงนี้เนาะ อันนี้มันเป็น เป็น เป็นแฟดถูกไหม เป็นแฟดเนาะ ไม่ได้ดูก่อนซะด้วย rebound หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีโอกาสเป็นแฟดหรือเป็น weak B เอ่อ ตีความว่าเป็น ถ้าตีความเป็นซิกแซกเนี่ย มันจะต่อด้วยต่อด้วยซิกแซกก็ได้ แต่นี่พอดีว่าเราเห็นเป็น สาม ขาใช่ไหม wave แรกเป็น สาม ขา แล้วตีความเป็น weak B แล้วกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาก็อาจจะต้องเป็นแฟดหรือสามเหลี่ยมเนาะ ถ้าเกิดว่าตีความภาพนั้น เอ่อ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสนใจชุดนี้ละ ถ้าตรงนี้มันเป็น x จริง ๆ นะ ถ้ามันเป็น x จริงๆ ตรงนี้คือ A B แล้วก็ขึ้น C แล้วจบ x เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเป็น wave A ถูกไหม เราก็จะมองภาพ เอ่อขาลงเนาะ นี้ลอง zoom in เข้าไปดูนิดนึง เขาพยายามจะทำ high ที่มันต่ำลง พยายามเป็นแบบนี้เนาะ เรายังไม่ confirm นะ เพราะว่ายังไม่ confirm high เราตีไว้คร่าวๆก่อนนะครับ ว่าถ้ามันเป็นทรงนี้ ไอเดียการลงมันจะประมาณไหน ถ้ามันเป็นทรงนี้เนาะ ไอเดียการลงมันก็น่าจะลงมาเป็น A แบบนี้เนาะ A B boy ลง C อยู่ในกรอบ channel นี้แหละ หรือถ้าลงลึกก็อาจจะลงไปถึงนี่ได้ เป็นทรงนี้เนาะถ้าเป็นทรงนี้มีโอกาสก็ลองดูแนวรับสำคัญในโซนเหล่านี้ไว้แล้วกันนะครับ เอ่อแปลว่าโซนด้านบนเนี่ยถ้าเราตีความว่าเป็น X wave ตรงนี้ต้องขาลงใช่ไหมเราก็จะตีความว่าตรงนี้เป็นโซน sell นะครับถ้าหลุดเอ่อขึ้นไปอีกขาหนึ่งเนี่ยเราจะ stop loss เนาะเพราะว่าตรงนี้ x มันสามขาใช่ไหม x มันไม่ควรเป็น impulse เออเราก็ตีความว่าตรงนี้เป็น x ก็ควรจะจบ x แล้วเพราะฉะนั้น invalid ก็คือถ้าแผนนี้ผิดก็คือเกิน high สามหกห้าหก ไปก็ยอม อ่าเพราะฉะนั้นโซนนี้มันเป็นโซน sell นะครับ อ่า ด้วย idea wave เนาะเป็นโซน sell เราก็ ไปดูว่ามีเป้าลงที่ไหนก็ตีก่อนเลยนะครับในโซนนี้ อ่าตรงนี้มีโซน demand ที่มันพักฐานอยู่ใช่ไหม อ่า demand นะครับมันพักฐานอยู่ ก็ใช้เป็นเป้าที่หนึ่งนะก็เป็นรับแรก ก็ประมาณกับชุดนี้ด้วยเนาะ ที่ที่เราตี channel ไว้เนาะ อันนี้ปุ๊บลงมาก็ประมาณนี้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะเล็กเกินไปเนาะมันอาจจะเป็น เอ บี ซี ของ A แล้วก็ rebound B ลง C อีกรอบหนึ่งแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยเป็นรับที่หนึ่งอันนี้ก่อน รับที่สองเป็น โซน demand นี้แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่าลงมาเก็บไปแล้วนะครับ ลงมาเก็บไปแล้วแต่ก็ยังคงเป็น demand อยู่ ขอแวบไปดูสี่ชั่วโมง อ่ะมันยังได้เนาะมันยังได้ อ่ะแล้วก็รับเมื่อวานรับของเมื่อวานที่เราตีความกันไว้เนาะว่าถ้ามันเป็นชุดนี้ เออ เราจะ คิดว่าเป็นอันนี้เนาะ คิดชุดนี้ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็ วัดเป้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นโซนเมื่อวานเลยนะครับ งั้นเราเอียงกับเมื่อวานมาใช้ได้เพราะฉะนั้นเอาราคาไปก่อน โซนนี้น่าซื้อโซนนี้น่าซื้อ เมื่อวานมีแถวๆ สามพันหกร้อย สาม สามพันหกร้อย อะเนาะ แล้วกลมๆดีกว่าแล้วก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ยังคงเป็นแนวซื้อนะครับส่วนเป้าเนี่ยเมื่อวานเราบอกไว้ขอแวะไปดูเมื่อวานก่อน เมื่อวานเราให้ไว้เนาะขึ้นมาถึงตั้งแต่ใน ใน ข่าวเลยเนาะแล้วก็ย่อไปขึ้นมาต่อมา test high ที่สองแต่ว่า high ที่สองเนี่ยมันติด high เดิมเนาะมันขึ้นไปไม่ถึง คิว เอ็ม ที่เราให้ไว้เป็นเป้าขึ้นที่สองนะครับก็ติดแค่ที่ high เดิมก็ไม่ยังไม่ผ่านนะ อ่ะแปลว่าวันเนี้ยมันก็ยังใช้เป้าด้านบนอันเดิมได้อยู่เนาะ เรา ตีไว้แล้วกันนะครับ เป้าด้านบนคือประมาณนี้แนว คิว เอ็ม เนาะ นี่ สามหกห้าเก้า แล้วก็เป้าด้านที่บนข้างบนก็คือกลาง supply รับต้านประมาณนี้นะครับ เออเพราะว่าถ้าเกินข้างบนก็อาจทำ all time high ไปแล้วเนาะอ่ะผมว่าวันนี้ไม่น่านะเพราะว่าเมื่อวานข่าวข่าวใหญ่ใช่ไหมข่าวแรงแล้ววันนี้ดูเหมือนจะไม่มีข่าวเนาะแล้วก็เป็นสุดสัปดาห์ผมว่าไม่น่าจะมีแรงขับเคลื่อนเยอะ แต่อย่าลืมเนาะวันศุกร์นะครับศุกร์หรรษาเกิดขึ้นได้เสมอ ก็เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยละกันขอให้ทุกคนโชคดีไว้เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ